Daiwa tatula limited นะครับ รุ่นใหม่ล่าสุดใส่สาย พี อี สอง หน้าตัด ศูนย์จุดสองสาม ได้กี่เมตร เดี๋ยวเรามาชมไปพร้อมๆกันนะครับพี่ๆครับ บันทึกไว้เป็นข้อมูลให้พี่ได้เลือกใช้สาย พี อี ใส่กับรอก Daiwa tatula limited กันนะครับ อันนี้ก็เป็นสเปคของรอก Daiwa tatula SV tw Limited นะครับพี่ๆครับ นี่เลยนะครับ ก็จะต้องบอกว่าสเปคเนี่ยใกล้เคียงกันกับรุ่นปกตินะครับ แต่ที่พิเศษอย่างที่ตีน้อยเคยทำคลิปรีวิวไปนั่นคือแขนหมุนนะครับคาร์บอนนะครับพี่ๆแล้วก็โทนสีของรอกนะครับ ต้องบอกว่าโดดเด่นนะครับ ชุดแขนหมุนเนี่ยถ้าต้องเบิกบริษัทเนี่ยมี สี่พัน บวกแน่นอนนะครับ นั่นจึงทำให้ Daiwa tatula SV tw ตัว Limited เนี่ยนะครับ มีราคาที่สูงกว่าปกติ และที่สำคัญนะครับ ต้องบอกว่าตัว Limited ตัวนี้นะครับ ก็เป็นรอกที่ส่งออกไปขายยุโรปซะส่วนใหญ่นะครับ แต่ ไดว่าเซโกะประเทศไทยนะครับ ก็ได้ขอแบ่งมาเพื่อที่จะวางขายให้กับ นักตกปลาชาวไทยได้ซื้อหาไปใช้แล้วก็สะสมกันด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลของตัว Daiwa Tatula Limited นะครับ ที่เอามาแนะนำกันนะครับ ตัวรอบนะครับ เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับ น้ำหนักรอกนะครับ สองร้อยห้ากรัม นะครับ เบรก สิบเอ็ด ปอนด์นะครับ หรือว่า ห้า กิโลนะครับ อัตราการเก็บสายนะครับ หมุนหนึ่งรอบเก็บมาที่ เจ็ดสิบเอ็ด เซนติเมตร แล้วก็ลูกปืนนะครับ เจ็ดบวกหนึ่ง ball bearing นะครับพี่ๆครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของสเปคนะครับของตัวรอกนะครับ Limited ตัวนี้นะครับพี่ๆครับ เดี๋ยวมาดูกันตอนท้ายนะครับว่า น้องนะครับจะใส่สายได้กี่เมตรนะครับพี่ๆครับ เสร็จแล้วนะครับพี่ๆครับ ต้องบอกว่า พี อี ที่เราใส่นะครับ ตัวนี้นะครับพี่ๆตัวนี้เป็นอาราชินะครับ ตัวนี้หน้าตัดที่ ศูนย์จุดสองสาม นะครับ พี อี สอง สีเดียว นะครับพี่ๆใส่กับเจ้ารอกนะครับ Daiwa tatula SV tw Limited ต้องบอกว่า spool ยังไม่เต็มดีนะครับ จากที่ให้พี่ๆได้เห็นนะครับ spool ยังไม่เต็มดี ต้องบอกว่าอาจจะใส่ได้มากกว่านี้นะครับ หรือว่าอาจจะรองรับ พี อี สาม ก็ได้นะครับ เล่นงานหนักๆได้อย่างสบายๆนะครับสำหรับเจ้ารอก Limited ตัวนี้นะครับพี่ๆครับ ใส่สาย พี อี สาม ก็ได้นะครับ อันนี้ก็แนะนำเป็น guideline นะครับ หรือว่าจะใส่เป็น พี อี สอง ก็ได้ แต่อาจจะไม่เต็ม spool ดีนะครับ เหลืออีกนิดหน่อยนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลนะครับ ให้กับพี่ๆได้เลือกซื้อสายไปใส่กันนะครับ วันนี้ประมาณนี้นะครับพี่ๆครับ ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ติดตามมากครับ สวัสดีครับ ฝากพี่ๆนะครับ พี่ๆที่สนใจกับอุปกรณ์ตกปลาสามารถสั่งซื้อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ทางช่องทางการติดต่อ แล้วก็เลือกชมสินค้าได้ในเว็บไซต์ตี๋น้อยตกปลานะครับ เข้าไปใน Google พิมพ์ตี๋น้อยตกปลาก็จะเจอเว็บไซต์ Facebook ของทางร้าน พี่ๆเข้าไปเลือกชมสินค้า ชมสเปค แล้วก็ราคาของสินค้าทางร้านได้เลยนะครับ แล้วพี่ๆก็แคปหน้าจอนะครับ แคปรูปภาพ แล้วก็สอบถามเข้ามาทางช่องทางการติดต่อ ไม่ว่าจะเป็นทาง ไลน์ ไลน์ แอด Facebook เพจของร้านนะครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับคอยเอ่อให้ข้อมูลนะครับ คอยตอบคำถามให้กับพี่ๆนะครับ แล้วก็จะเช็คสินค้า แจ้งยอด แพ็คสินค้า แล้วก็จะส่งให้พี่ได้ทันใช้งานอย่างแน่นอนนะครับพี่ๆครับ ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ติดตามมากครับ สวัสดีครับ